กะ กราบสวัสดี เอฟ ซี เฮาผู้ติดตามรับชมคลิป เอ่อคนสมัยเก่าเว้านิทานของคนลงโคกทุกทุกท่านเนาะพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เขาไปติดตามเป็นกำลังใจกันเนาะพี่น้องนี่เป็นช่องใหม่ของคนลงโคกเนาะพี่น้อง กะ เอฟ ซี เฮาก็มีถามกันมาเด้เนาะพี่น้องว่าเอ๊ะพ่อใหญ่เห็นช่องใหม่ของพ่อใหญ่ช่องนิทานนี่มันแม่นแม่นช่องแท้บ่เออคือเป็นช่องปลอมว่าซั่นถามกันมาเนาะพี่น้องก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี เฮาเนาะพี่น้องก็ก็ด้วยความเป็นห่วงกันเนาะพี่น้องก็ต้องบอกว่านี่เป็นช่องช่องแท้ของคนลงโคกนะเนาะพี่น้องเป็นช่องใหม่ เอ่อเพราะว่าคนลงโคกอยากเฮ็ดอีกช่องนึงที่เป็นเป็นนิทานเนาะพี่น้องเออนิทานเฒ่าเก่าอันเถาะเออคันคือพอนิทานเฒ่าเก่าพื้นที่อีสานเฮาก็อยากให้คือพอช่องคนสมัยเก่านิทานเพราะว่าบอกบอกถึงความเป็นอีสานแท้ๆเนาะพี่น้องเว้าอีสานอืมเว้าเรื่องเล่าอีสานบ้านเฮาเว้าลาวว่าจังซั่นเนาะพี่น้องให้ให้ จังไดก็ฝากพี่น้องเฮา เอฟ ซี เฮาเข้าไปติดตามซอยสนับสนุนซอย กดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเป็นกำลังใจกันโหลดเนาะพี่น้องเพราะนี่เป็นช่องแท้ของคนลงโคกช่องใหม่เนาะกะกราบขอบคุณกันหลายๆเนาะพี่น้องที่ ที่พี่น้องเป็นห่วงถามไทยกันมาเนาะพี่น้อง เพราะว่าอีกช่องนึงคนลงโคกเองกะ ช่องคนสมัยก่อนหน้ามันก็เป็นช่องที่คนลงโคกเอ่อ เฮ็ดเป็นเรื่องเล่าตำนาน เอ่อความลี้ลับความเป็นตาย้านของผู้เฒ่าเก่าสมัยนอนหน้าสมัยแต่กี้เนาะพี่น้องก็มีหลากหลายเรื่องเล่าเนาะพี่น้องแต่ว่าก็แยกจากกันก็คือเรื่องเล่าตำนานที่ผูกอยู่กับความเป็นจริงกับนิทานเนาะพี่น้อง ถ้าพี่น้องมักนิทานก็คือช่องใหม่ ช่องคนสมัยเก่าเว้านิทานเนาะพี่น้องก็มีหลากหลายเรื่องเล่ากันเถอะเทิงสนุกสนานเป็นคติธรรมคติเตือนใจให้แง่คิดอุทาหรณ์เนาะพี่น้องในนิทานเฒ่าเก่าโบราณเนาะพี่น้อง ก็ขอบคุณพี่น้องกันอีกเที่ยนึงอ่า สำหรับการเข้าไปติดตามเป็นกำลังใจกันวันต่อไป เรื่องนิทานที่สิเว้าพี่น้องฟังมื้อนี้ก็ต้องบอกว่า เสียว่า พี่น้องเฮาหลายคนก็ได้ยินกันมาโดนแล้วล่ะเนาะเออ คนลงโคกเองก็ ขอเอามาเว้า มาเว้าในแบบของคนลงโคกอีกอีกจักเที่ยนึงเนาะพี่น้องสู้พี่น้องฟังวันต่อไป นิทานเรื่อง อ่าดาวไก่น้อยเนาะพี่น้อง ก็ มันก็กล่าวถึงมีสองตายายอยู่วันเถาะ ปลูกกระท่อมเออ ปลูกกระท่อมอยู่ตีนเขาเนาะพี่น้องอืม อยู่ตีนเขาชายป่าวันเถาะสองเขานั่นปลูกกระท่อม ก็เฮ็ดอาชีพของผู้เฒ่าคนสมัยโบราณโบราณเนาะพี่น้อง ก็เฮ็ดเฮ็ดกสิกรรมอืมเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเฮาเนี่ยแล้วเนาะพี่น้องสองเฒ่าวันเถาะ เพราะว่าสมัยตะกี้เนาะพี่น้องกะมันบ่ได้มีเคียงไม้เคียงมืออีหยังดอกว่าแต่สองเฒ่าก็ก็นั่นล่ะเฮ็ดได้ซ้ำนั่นล่ะว่าเพราะว่าเฒ่าบ่มีลูกมีเต้าอีหยังดอกก็อยู่กันสองเฒ่าแล้ววันเถาะอืม แต่ว่าสองเฒ่าก็ได้ บ่มีงัวมีควายเลี้ยงซ้ำเด้สองเฒ่าเออ ผันมีไก่อยู่เลี้ยงไก่ไว้ เอ่อไก่ผู้กับไก่แม่ ย่างละตูสองเฒ่านั่นเออ เลี้ยงกัน เลี้ยงไว้เนาะว่าอยากได้แนวมันก็เลยก็เลยได้ไก่ผูมานั่นล่ะมาเลี้ยงไว้ไก่ผูกับไก่แม่ว่าสิเฮ้ยหาเทียมัน มันนั่นท่อมเอาแนวกันเถาะผู้เฒ่าสมัยตะกี้คือจังสั่นว่าเถาะ ก็ ว่าด้วยความที่เลี้ยงเลี้ยงมาโดนเติบไก่ก็เริ่ม ไก่ก็เริ่มมันมันมันก็อยากไข่จังว่าเสียงก๊อกก๊อกก้อยก้อยกันสองเฒ่าก็ได้ฮ้องห้างให้แล้วเนาะไก่ไก่แม่มันเถาะเออไก่แม่มันสิไข่แล้วเด้เออ แต่ว่าตกมาปีนั้นมันโอ้มันจากใดมันแรงเนาะไก่ไก่เจ้าของก็สิเหมือนจะได้แนวแต่ว่าหังแรงพี่น้องแรงบักคักให้ว่าโอ้ยสมาแรงอึดให้ว่าอึดอยากเนาะพี่น้องอืออึดอยากขั้นอึดแล้วมันพันอยากอือมันแหงอึดแหงอยากมันเป็นจังหวะ สองเฒ่ากับจักเสียงไหนบ่มีแนวสิกิน ว้าเฒ่าไอ้เฮ็ดไก่ซะเถอะเว้ยว่ะเว้ากันเนาะ โอ้ย บ่มีแนวกินเด้เว้ากันมาโดนเติบเฮ็ดไก่เฮ็ดตัวใดล่ะเฒ่าว่าซั่น เฮ็ดกัน ปรึกษากันสองเฒ่าเนาะอืมเฮ็ดก็สิเฮ็ดไก่ผูตัวไก่แม่ก็ไว้ถ้าท้องเอาแนวมันเริ่มมันไข่แล้วแม่ว่าซั่นอืมไข่แล้วจักหน่อยมันก็ฟักเขาก็ได้แนวต่อดอกบ่เป็นหยังดอกว่าซั่น เว้าแล้วก็ได้เฮ็ดไก่ผูแหละพี่น้องสองเฒ่าได้เฮ็ดไก่ผูกินว่าเถาะบ่มีแนวกินเด้เออสองเฒ่าว่าเถาะ ก็ผ่านไปโดนหลังจากนั้นวันเถาะหลังจาก นั่นก็ไก่แม่ก็เริ่มฟักออกมาเออ ก็ได้ ได้เจ็ดได้เจ็ดตัวเป็นมีไก่น้อยเจ็ดตัววันเถาะสองเฒ่านั่นได้ไก่น้อยเจ็ดตัวก็ ห่วย ได้ท้อมขึ้นมาโอ้เป็นตาหักไก่น้อยก็ได้เออ ให้ว่าได้แย่งอะสองเฒ่าก็ได้โอ้เฒ่าเอ้ยเฮาได้แนวอีหลีอะอืมท้อมแนวกันมาสองเฒ่าก็ดีใจแล้วเว้ามามาเบิ่งไก่ก็เจียมันเถาะเจียไก่อืม เอาเศษเข่าเจ้าของที่เหลือเล็กๆน้อยๆแล้วมาให้ไก่มันเถาะอืมให้ซุมื้อล่ะอืมไก่ก็กุ๊ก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 เจียพาลูกกินเนาะไก่อืม เลี้ยงลูกมันเถาะสองเฒ่าก็แย่งยามมื้อเช้าตื่นมาก็มาเบิ่งไก่เจ้าของมันเถาะ มื้อนั้นมันเถาะพอตู้มันบายแล้วล่ะพอตู้ก็เลยว่าพอเฒ่านี่ก็ว่าโอ้ยยายเอ้ย ไปเข้าไปในป่าเบิ่งจักบาทกันนะเข้าไปย่างเบิ่งหาแต่พ่อได้หาแต่พ่อแนวอยู่แนวกินมาล่ะเออ จักสิได้หยังล่ะคิดว่าห่างจากไปย่างเข้าไปในโคกมันเถาะ ก็ถือได้มีดอือถือได้บังมีดแล้วก็ย่างเข้าไปในโคกแล้วมันเถาะ ย่างก็หาเลาะ เบิ่งอันนั้นอันนี้มันแรงเนาะพี่น้องบ่มีหยังเด้เออตัดเฒ่าเข้าไปกัน โอ้ยแต่ขี่กระปอมสีแลนก็บ่มีก็เลยย่างกลับออกมามันเถาะ พอแต่กลับออกมาบัดเอ้า ย่างออกมาพอใกล้สิฮอดก็มาทางเถียงเจ้าของมาสิมาทางกระท่อมเจ้าของแล้วเนาะพี่น้องเลี้ยวไปมันเอ้า แม่นพระธุดงค์ทางไหนเนาะเพิ่นมาปักกลดอยู่นี่พะนะเออ อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆกระท่อมเจ้าของนั่นล่ะบ่ไกลจากกระท่อมเจ้าของหรอก ถ้าพ่อตู้นี่ก็เลยเข้าไปกราบมันเถอะเออ เข้าไปกราบหลวงพ่อว่าโอ้ยหลวงพ่อ เออ ธุดงค์มาแต่ทางไหนเนาะว่าซั่นหลวงพ่อก็ว่ามาแต่ไกลอยู่โยมเอ้ยว่าซั่นอือ หลวงพ่อสิ ปักกลดอยู่แถวนี้โดนปานใดเนาะว่าซั่นก็ถามหลวงพ่อเนาะหลวงพ่อว่าก็ว่าโอ้ยก็สิบ่อยู่โดนดอกก็สิอยู่อีกหม่องละมื้อสองมื้อล่ะหลวงพ่อก็สิได้ธุดงค์ไปต่อล่ะว่าจังซั่น ก็ ก็เลยเว้ากันพอแต่ไปกราบแล้วก็เลยว่าโอ้ยคันซั่นพอดีล่ะ โต โตผู้ขาเองก็สิได้ อืมมามาใส่บาตรมื้ออื่นอืมมาจังหันมื้ออื่นว่าซั่นแล้วเว้านะ เว้าเรียบร้อยแล้วก็เลย กราบลาหลวงพระธุดงค์แล้วมันเถาะกลับมาบ้านมันก็เป็นช่วง ช่วงใกล้สิค่ำมันเถาะพี่น้องเออใกล้สิค่ำ มาฮอดก็เว้ากันเลยเด้เว้ากับยายมันเถาะ ยายเอ้ยว่าซั่น ข่อย ออกจากป่ามาว่างั้นเพิ่นมาเห็นพระธุดงค์ว่าซั่นอืม เราปรากฏอยู่บ่ไกลจากนี่ล่ะกระกระท่อมเฮานี่ล่ะว่าซั่น เฮาสิเฮ็ดจังไดจังสิมีแนวไปไปจังหันเพิ่นพะนะอืม สิมีแต่เข้าไปใส่บาตรก็สิบ่มีแนวไปจังหันเนาะพะนะเว้ากันนะเออ ห่วย เพื่อสิว่าบ่มีแนวจังหันเนาะเฒ่าเอ้ยบาดนี้ข่อยก็คิดพ้อแต่ไก่เฮาแล้วว่าซั่นอืม ไก่แม่ตะกี้เฮาก็เฮ็ดไก่ผู้ไปแล้วว่าซั่น ผัวกับเมียนี่เว้ากันว่าซั่นบัดนี้ก็เหลือแต่ไก่แม่ล่ะพะนะอืม ว่าคันเฮาเฮ็ดไก่แม่ หมู่ไก่น้อยๆนี่มันสิอยู่จังไดวะซั่นเอ้ามันก็จักสิเฮ็ดจังไดจำเป็นล่ะ มันก็สิอยู่ได้อยู่ล่ะเฒ่าเอ้ยเฮาก็คอยท่อมเอาไก่ไก่กำพร้าไก่ตอกพะนะอืมเว้ากันนะสองเฒ่านี่มันเถาะ ในขณะที่เว้ากันอยู่นี่พี่น้องแนว หม่องหม่องซุ่มไก่แล้วนี่มันก็อยู่บ่ไกลดอกแนวก็ขังไว้ใกล้ๆเฮียนล่ะมันเถาะเออ ถือว่าอยู่ใต้รางแล้วเนาะพี่น้องก็ใกล้ๆกันน่ะแล้วเนาะใต้รางกระท่อมแล้วน่ะล่ะมันเถาะ ไก่พันได้ยินพี่น้องอืม ได้ยินได้ยินเสียงสองตายายเว้ากันมันเถาะว่าว่าสิเฮ็ดไก่นี่มันเถาะอืม ก็ พอแต่ได้ยินจังซั่นก็โอ้ยตาย มื้ออื่นตัวนี่เพิ่นสิเฮ็ดอืมเพิ่นสิเฮ็ดแนวไปจังหันเออ สองตายายเว้ากันแล้วไก่นี่ก็เลย เลยรู้แล้วล่ะว่าเจ้าของนี่สิต้องต้องถือตายายนี่ฆ่าแท้ๆวันเถาะคือสิฆ่าเฮ็ดแนวกินไปจังหันวันเถาะพี่น้อง บ้านนี่ก็แม่น รู้สึกรู้แล้วว่าเจ้าของสิตายก็เลยเอิ้นลูก ลูกหละได้ยินผู้ผู้สองตายายฟังเว้ากันแล้วสองตายายก็เงียบไปเด้แต่ก็ได้ยินเสียงตะไคร้กุ๊ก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 ยามมื้อคืนนะอืมกุ๊กกุ๊กเสียงไก่น้อยก็จิ๊บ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 มันห้องนะเออ แต่ในนั้นแต่ในความเป็นจริงก็คือโตไก่แม่นี่เว้ากันเถาะเว้ากับลูกกันเถาะ ลูกหลา ได้ยินบ่ลูกเอ้ยอืม มื้ออื่นนี่แม่สิ แม่สิถือพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่เนี่ยฆ่าแล้วเด้ลูกอืมแม่สิต้องตายจากหัวเจ้าแล้วเด้เว้านะไก่น้อยมันเถาะแม่ไก่มันเถาะเว้ากับไก่น้อยมันเถาะอืม หัวเจ้าอยู่นำกันเจ็ดตัวนี่ก็ให้ดูแลกันเด้อลูกดูแลกันดีๆอืม อย่าอย่าใส่ อย่าสิรังแกกันดูแลกันเด้อลูกเออมีหน่อยก็กินหน่อยตามหน่อยดูแลกันพะนะ ผู้แม่ไก่สั่งเสียลูกไก่นะมันเถาะไก่น้อยก็ได้ยินแต่เสียงจิบเจ็บเจ็บตายายก็ด้วยความกระเซ้าใจคือกันมันเถาะแต่บ่รู้บ่บ่มีทางเลือกพี่น้องก็นอนฟัง นอนฟังก็นอนแต่ว่าตายายก็บ่ปากนำกันได้สองเขาบ่ได้เว้านำกันมันเถาะคือคือฟังไก่น้อยได้ยินแต่เสียงไก่น้อยจิบเจ็บจิบเจ็บผู้แม่ก็กุ๊ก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 จังซี่นะนี่นี่คือที่เฮาฟังมันเถาะคนฟังไก่มันเถาะแต่ว่าในความเป็นไก่น่ะเว้ากันแล้วมันเถาะผู้ไก่น้อยก็ว่าแม่ คือสิเป็นจังซั่นมันเถาะเออแม่คือสิถิ่มหมดลาไปเนาะอืม ผู้แม่ไก่ก็ว่าแม่บ่มีทางเลือกลูกเอ้ยว่าซั่นอืม จริงๆแม่นี่สิพาหมดตัวหนีไปก็ได้เด้อลูกว่าซั่นอืมเฮาหมุนซุ่มออกไปโลดก็ได้ว่าซั่นแต่ว่าแม่ผันมาคิดแล้วกัน ก็อยาก อยากอยากทดแทนเม็ดเขาเออบุญคุณเขาของของตากับยายพะนะเออคันสิพาหมดลูกนี้ไปก็ก็ได้อยู่แต่ว่าตากับยายก็สิบ่มีแนวไปจังหันว่าซั่นเออ คิดซะว่าเฮาทดแทนแม่สิทดแทนบุญคุณเขาเออหมดตัวบ่เป็นหยังดอกลูก หมดตัวก็อยู่ดูแลกันเออว่าเป็นหยังแม่ตายมันบ่เป็นหยังดอกลูกเออเดี๋ยวหมดตัวก็ดูแลมันแบบผ่านมันไปได้ดอกลูกว่าซั่นเว้ากันเท่านั้นใกล้น้อยก็โอ้ยสะอึกสะอื้นมาตัวให้น้ำแม่ ก็คือ สิหมดแม่แล้วมันตัวหลังจากช่วงก้อนหน้านี้ก็หมดพอไปแล้วมันบ่พี่น้องช่วงนี้สิหมดแม่อีกก็โอ้ยไกลก็เศร้าใจกันตัวอืม รู้ว่าเจ้าของต้องตายแน่นอนอืมรู้ว่าเจ้าของตายแน่นอนบาทนี่เด้พี่น้อง กัด แนวพ่อเว้ากันแล้วเนาะก็มีแต่มากอดกันไก่ก็ได้ก้อยก็กอดกันแม่ลูกกอดกันว่าโอ้ยบ่เป็นหยังลูกบ่เป็นหยังแม่ก็ปลอบใจลูกตัว คือแม่นี่ทำใจแล้วล่ะใจให้ว่า ตัดซึ่งความความย่านความหยังแล้วตัว มีแต่สี่สี่สี่ กะว่าเจ้าของนี่สี่ สี่ สี่ให้ว่าบ่อยากให้ลูกบ่อยากให้ลูกต้องกังวลนำเจ้าของว่าตัว ก็แม่นี่หลีพี่น้องพอแต่ได้เวลาเนาะพี่น้อง ได้เวลาเนาะตัว ประมาณจักตีสามแหละพี่น้องเสียงเห็นแต่ไฟแสงไฟกระบองของตากับยายติดขึ้นมาตัวเออ นั่นหมายถึงว่าช่วงเวลาที่เจ้าของสิต้องตายอีหลีว่าตัวเออ แม่นเราเด่นแม่นว่าพี่น้องเพิ่นต้องตีสามเนี่ยเพิ่นสิลุกขึ้นมาหนึ่งเข่าเออหนึ่งเข่าเฮ็ดแนวกินเพื่อสิได้มันจังสิทันจังหันว่าล่ะเออตากับยายมันเถอะ ทางแม่ไก่ก็พอแต่ ไฟกระบองแจ้งหุ่งขึ้นนี่รู้เลยว่าชีวิตเจ้าของสิต้องหมดแล้วล่ะมันเถอะเอออืม ท่านโดนก็สั่งกันที่บ้านนี่เพราะแต่เพราะแต่ตากับยายนั่นเป็นช่วงเวลาที่เจ้าของสิได้สั่งเสียกันสุดท้ายอีหลีล่ะ โอ้เวลามาฮอดแล้วได้ลูกเอ้ยแม่สิต้องได้ไปอีหลีแล้วล่ะว่าซั่นอืม เป่ากันก็ก็บอกลูกลูกกันมีแต่ไห้มันเถอะลูกใกล้น่ะไห้นำแม่ โอ้ยแม่เอ้ย หมดลูกคือจัง บ่อยากให้แม่ไปเลยเฮาเพียงว่าตัดสินใจนี่ยังเว้าคำเก่าอยู่ว่าถือลูกมันเถอะ บ้านนี้ก็มันเป็นช่วงเวลาสุดท้ายบ่รู้สิเว้าคำใดลูกไก่ก็เลยว่าโอ้ยแม่ คันซั่นกะ หมดลูกก็สิเฮ็ดตามที่แม่ร้องขอนั่นล่ะเนาะแม่เนาะอืมแม่ว่าสิให้อยู่ดูแลกันหมดลูกก็สิเฮ็ดตามนั่นล่ะว่าซั่น บ่ทันโดนเนาะหลังจากก็สิแม่นสองเขานั้นหนึ่งเขาแล้วด้วยพี่น้องเออหนึ่งเขาแล้วกัน มาเปิดเอาซุ่ม เออมาเปิดเอาซุ่มอุ้มเอาแม่ไก่อีหลีเอาไปเฮ็ดนะพี่น้องเออ ก็แนวเฮ็ดไก่เนาะพี่น้องก็ไปก็ไปจัดการโลดแล้วแม่นบ่ปาดคอเออปาดคอเรียบร้อยก็เฮ็ดละลุกคนล้นปีเฮ็ดแล้วมัน ก็ดังไฟแต่ว่าพี่น้องสิ่งที่ตามมาที่เกิดขึ้นมันก็คือบ่มีผู้ใดคาดคิดเออ ตายายเองก็บ่ได้คาดคิดเรื่องนี้มาก่อนคือกันเด้พี่น้องคือคือเพราะว่าตาซุ่มมันห่างเนาะพี่น้องซ้ำไก่น้อยสิออกมันออกได้อยู่แล้วมันบ่เพราะว่า ปกติที่มันบ่ออกจากซุ่มคือมันอยู่กับแม่นบ่พี่น้องเออ สองเท่าก็กำลังลกขนไก่อยู่หยังล่ะวันเถาะเออผู้เมียก็เตรียมสิเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแนวอยู่แนวกินล่ะวันเถาะพี่น้องเออ แนวแนวดังไฟเนาะพี่น้องดังไฟกับไฟก้อนเสาสมัยที่ก้อนเสามันก็ดังไฟขึ้นกองนึงก็ มีหม้อข้าวหวดหม้อหนึ่งข้างหม้อข้าววันเถาะเขาเจ้าหนึ่งข้าววันเถาะ กำลังลกขนไก่อยู่ล่ะพี่น้องอืม สองตายายก็บ่ได้คิดว่าเรื่องนี้สิเกิดขึ้นว่าจังไดไก่น้อยแล่นนำก้นมาอืม เต้นเข้ากองไฟกันต่อพี่น้องเต้นย้อยย้อยเข้ากองไฟกันต่อแล่นเข้ากองไฟเบิดเลยเจ็ดตัวต่อพี่น้องเออเจ็ดตัวให้ว่าสองเฒ่าเอ้าเกิดหยังขึ้นบาดนี่พะนะ สองเฒ่าโอ้ยพ่ออยากเป็นลมพี่น้องอืมพ่ออยากเป็นลมมันเถอะเห็นเห็นไก่น้อยมันเต้นเต้นเข้ากองไฟน้ำแม่มันน่ะก็ โอ้ยตาย มันคือสิหักกันปานนั้นเฒ่าเอ้ยเฮาคือเฮ็ดจังซี่พะนะอืม บาดนี้สองเฒ่าก็เบิดคำสิเว้าอันโทษทั้งมาเถอะ ก็ได้แต่ว่าโอ้ยตายให้เจ้าได้ไปเกิดอืมเกิดเป็นเทวดาอยู่เทิงฟ้าเด้อลูกเอ้ยพะนะ อธิษฐานในลูกไก่นะเออให้ให้ได้ไปเกิดเกิดเป็นเทวดาเทิงฟ้าพะนะ หลังจากนั่นเรียบร้อยกันแนวกินกันยังต้องไปแม่นบ่พี่น้องพอเฮ็ดแล้วเด้ก็เฮ็ดแนวกิน เฮ็ดแนวกินหนึ่งเขาเรียบร้อยกับไปไปจังหันมันต่ออืม ไปจังหันบ่ได้เว้าเรื่องนี้ให้พระฟังเด้บ่ได้เว้าเรื่องนี้ให้พระฟังดอก กะ พระกะสันจังหันนี่ยังเรียบร้อยเออใส่บาตรสันจังหันเรียบร้อยมันต่อใส่บาตรสังจังหันเรียบร้อยพระกะกะสวดแล้วมันต่อแต่ในเรื่องสิ่งสิ่งที่เกิดขึ้นถามว่าพระนั้นรู้ว่าว่าเกิดเกิดเรื่องเล่านี่ขึ้น ผมเสียว่าพระนั้นรู้เพราะว่าเพิ่นเป็นพระธุดงค์นั่นว่าพี่น้อง เพิ่นต้องรู้แม้ว่าเกิดหยังขึ้นเพิ่นเข้าฌานบ่นั่งสมาธิอยู่ก็ เฮ้ยเนี่ยเพิ่นต้องรู้แต่ว่าพระเองก็บ่บ่ได้นั่นก็ได้แต่สวดให้มันเถอะสวดแผ่เมตตากรวดน้ำให้ก็เสียว่าผลบุญอันนั้นเนาะพี่น้อง ผลบุญอันนั้นที่ที่ที่เกิดขึ้นกับ กับแม่ไก่กับลูกไก่มันเถอะ ก็ทำให้ตัวไก่น้อยนี่มันเถอะ ผู้เฒ่าว่าในการต่อมาได้ไปเกิดเป็นดาวไก่น้อยพะเนาะอยู่ทั้งฟ้าพะเนาะนั่นก็หมายถึงว่าได้ไปเกิดไปเป็นเทวดาทั้งทั้งทั้งฟ้าเนาะประจำอยู่กับดาวไก่น้อยมันเถอะเจ็ดดวง เวลาเฮาหันขึ้นไปทั้งฟ้าเฮาจะเห็นเราดอกยิบยิบยิบอยู่เนาะพี่น้องส่วนแม่ไก่ได้เป็นจังไดแม่ไก่ก็ได้ไปเกิดคือกันพี่น้องชาติต่อมาได้ไปเกิดเป็นคนพะนะเออก็ถือว่าหมดกรรมจากไก่ล่ะได้เกิดเป็นคนพะนะก็ใช้ชีวิตมีความสุขเป็นลูกของชาวบ้านที่มีฐานะพอสมควรว่าซั่นผู้เฒ่าเพิ่นว่า นี่ก็นี่ก็เป็นเรื่องเล่าของ ตำนานดาวดาวไก่น้อยเนาะพี่น้องนิทานดาวไก่น้อยซึ่งผู้เฒ่าเว้าก็เว้าให้ลูกให้หลานฟังมาตลอดแต่ว่า หลายคนก็กาสิได้ฟังจบหรือจำบ่ได้หรือหยังคนหลวงโกเองก็เอามาเว้าให้พี่น้องฟัง ให้ให้ได้ได้เห็นถึงความกตัญญู ความกตัญญูของแม่ไก่วันเถอะ สิพาลูกหนีกันหนีได้เด้เนาะพี่น้องหนีไปอยู่ใส่ชีวิตแบบไก่ป่าวันเถอะแต่ว่าก็บ่ไปเลือกที่สิ ทดแทนเม็ดข้าวของตากับยายวันเถอะก็เลยทำให้เจ้าของต้องจบชีวิตพอจบชีวิตแล้วมันบ่แม่นจบแต่เจ้าของนี่มันลูกอะได้เรียนนำกับกองไฟนำโอ้ เป็นตาเศร้าใจพี่น้องเออ นี่แหละนิทานดาวไก่น้อยมันเถอะ